ฉันคือนกฮูกปีศาจจาก 99 ใน The Forest ในวันนี้ฉันจะมาตามล่ากินผู้คนเป็นอาหาร ก่อนรับชมคลิป กดไลค์ให้กับฉันหน่อยนะนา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  กดหรือยัง กดหรือยัง กดหรือยังเอ่ย กดให้แล้ว ขอบคุณมากๆเลย
ทำไมเช้านี้หิวจังเลย เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเอ่ย ทำไมมันเหมือนกับบ้านร้างเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวติด เอ๊ะเดี๋ยวจริงด้วย นี่มันคือบ้านร้างนี่นาโอ้ยพี่เจฟเลยมานอนอยู่บ้านของใครแล้วเนี่ย แล้วทำไมมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูเหมือนว่าบ้านน่าจะอยู่กลางน้ำแน่เลย โอ้ยพี่เจฟเลยมานอนอยู่บนบ้านร้างกลางน้ำเลยเหรอเนี่ย โอเคครับ ขึ้นไปได้บนหนอนแล้วกัน ตอนนี้รู้สึกหิวมากๆเลย โอ้โห อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ โอเค ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ไปทางไหนเอ่ย พี่เจฟลีขอเลือกไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ แถวนี้มีคนอยู่ไหม บ้านเปิดนะครับ โอ้ น่าจะไม่ใช่บ้าน น่าจะเป็นโรงงานนะเนี่ย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย ทำไมดูเงียบๆแล้วเนี่ย เหมือนจะไม่มีเลยนะครับ แต่ว่ามีรถยนต์อยู่ตรงนี้ ขับได้ไหมเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้ มีนี่นา เดี๋ยวนี่มันคือเจ้ากวาง แล้วทำไมอยู่ตรงนี้นี่ใครเจอแล้วสวัสดีครับ
เฮ้ยว่าไงแกเป็นใคร แกเข้ามาในที่ได้อย่างไร ที่นี่คือที่เฉพาะส่วนบุคคล แกเข้ามาได้อย่างไร
อ๋อขอโทษครับ พอดีว่าเห็นประตูมันกำลังเปิด กำลังหิวอยู่พอดีเลย แล้วจับกวางมาทำไมเอ่ย
พวกเราจัดการมันได้เลย เราจะเอาเนื้อแล้วก็เอาเขาของมันไปขายฮ่าฮ่าจัดการมันได้เลยพวกเรา นี่แหละยิงยิงฮ่าเจ้ากวางมาดิ
เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยผู้คน ฆ่าเจ้ากวางไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเราไปเก็บพวกมันได้เลย เราจะเอาเขาของมันไปขาย เอาหนังของมันไปทำเสื้อผ้า แล้วก็เอาเนื้อของมันไปกิน ฮ่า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 
โอ้ยผู้คนฆ่าเจ้ากวางไปเรียบร้อย งั้นพี่เจฟลีขอเอารถไปเลยแล้วกันนะครับ ว่าแต่เซเว่นอยู่ไหนเอ่ย หิวจังเลย
ไม่นะ น้อยบังอาจมากไอ้พวกมนุษย์บังอาจมาฆ่าครอบครัวของฉัน เฮ้ย ไอ้พวกมนุษย์ทุกๆคนที่อยู่ในเมืองแห่งนี้จะต้องตาย พวกแกบังอาจมาทำครอบครัวของฉัน ตั้งแต่ฉันไปล่าสัตว์ป่ามาฉันไม่เคยเห็นมาก่อนกวางอะไรวะเนี่ยตัวของมันใหญ่มากๆเลยดูสิใหญ่กว่าพวกเรา 4-5 เท่าเลยนะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ากว่าจะจับมันมาได้ก็ไม่ใช่เล่นๆเลยฉันเกือบถูกมันจับกินเพิ่งเคยเห็นมาก่อนแล้วเนี่ยกวางยืนสองขา
ที่นี่มันคือเมืองอะไรเลยทำไมผู้คนมันดูได้น้อยนะครับยังไม่เห็นร้านสะดวกซื้อเลย เอ๊ะพี่เจฟลีจะต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย หิวจังเลยโอ้ยังไม่ได้อะไรกินเลยนะครับ เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวอะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้เบรกเดี๋ยวนะ นี่มันคือเจ้า กวางปีศาจจาก 99 ใน The Forest นี่นา เดี๋ยวเจ้ากวางปีศาจ ไปจับมันมาได้ไงครับเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวแกแน่เป็นใครแกมาที่เมืองฉันได้อย่างไร
เอ้ยเผอิญว่ามาติดอยู่เกาะแห่งนี้ครับ
งั้นเหรอไอ้กวางตัวนี้พวกฉันสามารถตามล่ามันได้บอกเลยว่าสบายมาก
โอ้ยจริงด้วยครับเจ้ากวางปีศาจทำไมเมืองแห่งนี้ดูแปลกๆแล้วนะครับตอนนี้
เอ๊ะพวกเราได้ยินเสียงอะไรไหมได้ยินเสียงอะไรไหม
เดี๋ยวด้านหลังมีกวางปีศาจมาอีกแล้ว
พวกแกบังอาจมาทำครอบครัวของฉันพวกแกจะต้องตา
ยจริงๆด้วยเจ้ากวางปีศาจโอ้
มาเน่ฮ่าฮ่า บังอาจมาทำครอบครัวของฉันพวกแกจะต้องตายฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยไอ้พวกมนุษย์ มาดิฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยฮ่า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 
โอ้เดี๋ยวเจ้ากวางปีศาจ มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนอะไรวะเนี่ย เอาไงดีครับทุกคนจะไปแย่งกับปืนหรือว่าจะขับรถหนีดีครับ
จะได้กินของมันอยู่ตรงนี้
อ๋อประมาณเห็นพี่เจฟเลยแล้ว ยังไงเอ่ยรถอยู่ตรงนี้
มาดิแกต้อง
มาแล้วมันจะกัดพี่เจฟเลย
ฮ่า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 ฉันจะกินแก
นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยหลุดมาแล้ววี
แกจะต้องตายมาดิ
เก็บปืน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 
มาดิแกจะต้องตายฉันจะกินแก
นี่แน่จริงโอ้ยหน้าตาของมันโคตรน่ากลัวไปเลยนะครับมันคือเจ้ากวางปีศาจเฟสสอง
นี่แน่ พวกแกมาทำครอบครัวฉันพวกแกจะต้องตายฉันจะจับพวกแกกินให้หมดทั้งเมืองแห่งนี้เลยมาเด้ฉันจะกินแก
มาแล้วจริง เรียบร้อยโอ้ยพี่เจฟเลยเกือบถูกประจับกินดีนะเนี่ยหลุดมาได้ครับทุกคนอะไรวะเนี่ยแล้วมีใครรอดบ้างไหมเอ่ย ดูเหมือนว่า ไม่มีใครรอดเลย
อยู่ไหนเอ่ยพวกมนุษย์ฉันมาแล้วฉันจะมาจับพวกแกกินให้หมดเลย เจอแล้วอยู่ตรงนั้นนี่เองพวกแกสินะที่ทำครอบครัวของฉันได้เวลาที่ฉันจะมาล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉันแล้วพวกแกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของพวกแก
ไม่มีใครรอดเลยนะครับงานพี่เจฟลีขอหนีออกจากเมืองแห่งนี้หน่อยละกันนะครับ นี่เดี๋ยวตรงนี้ มีโดรนนี่นา เป็นโดรนที่กำลังใช้งานเลยนะครับงั้นพี่เจฟลีขอบินโดรนหาทางออกจากเมืองแห่งนี้หน่อยละกัน ไปทางไหนเอ่ย เอ๊ะตรงนี้เหมือนจะมีภูเขานะครับทุกคน อยู่ตรงนู้นเลยนะครับงั้นพี่เจฟลีจะขับรถขึ้นภูเขาไปด้านบนนะครับ เดี๋ยว เหมือนเจออะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้กำลังขยับอยู่นะครับ อะไรเอ่ยสีขาวๆตรงนี้ เดี๋ยวนะมันเหมือนกับเจ้านกฮูกปีศาจจาก 99 ใน The Forest เลยใช่ไหมเอ่ย จริงด้วยเจ้านกฮูกปีศาจมาอยู่ตรงนี้เลยโอ้ยมันมาแต่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ครับทุกคน
ได้เวลาที่ฉันจะมาล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉันแล้วพวกแกจงตายซะฉันจะกินให้หมดเลยเอ้ยพวกเรามีนกฮูกสีขาวตัวใหญ่มากๆมันมาแต่ไหนวะเนี่ยยิงมันฮ่า มาเลยพวกแกทุกๆคนจะต้องตายพวกแกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของพวกแกนี่แน่
พวกเรายิงมันมาคืนนกฮูกผี ยิงมัน
นี่แน่ฮ่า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 นี่ขอกินพวกแกเลยละกัน
เดี๋ยวนะมันมีเจ้านกฮูกปีศาจด้วยนะครับมันโผล่มาแล้วโอ้ยมันน่าจะอยู่ตรงนู้นเลยนะครับงั้นพี่เจฟลีหาทางขึ้นไปบนภูเขาเลยแล้วกันนะครับไม่อยู่แล้วไปกัน
เอ๊ะเหมือนฉันจะมองเห็นมนุษย์หนึ่งคนขับรถหนีฉันไปฝั่งโน้นแล้ว จะหนีไปไหนฉันจะบินไปกินแกเองฮ่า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 
รีบขับรถขึ้นไปด้านบนกันครับทุกคนโอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเจอพี่เจฟลีหรือเปล่าเมื่อกี้มันกินผู้คนไปจนหมดเลยนะครับคนที่จัดการเจ้ากวางป่าอะไรวะเนี่ยอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะมองไม่เห็นมาแล้วนะครับมันน่าจะไม่อยู่แล้วหรือเปล่าครับเอ้ยเดี๋ยวเสียงปืนอะไรปะเนี่ย
เอ้ยพวกเราเจอนกฮูกยักษ์อะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะเจอแล้วมันอยู่ตรงนี้เลย
มาดิพวกแกบังอาจมาทำกับพวกฉันอยู่คน
มันมาแล้วอยู่ตรงนี้เลย
วันนี้ฉันจะกินแกแกใช่ไหมที่ทำครอบครัวของฉัน
โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยนะครับตัวมันโคตรใหญ่ไปเลยเนี่ยจี
ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้แกจะต้องตาย ฉันจะมาล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉันฉันจะไปกินแก
โอ้ยตัวใหญ่เกินไม่อยู่แล้วรีบหนีกันขึ้นไปแล้ว
ไม่เฮ้ยมันหนีไปได้หนึ่งคนน้อยแน่ขาฉันติดซะก่อนถ้าขาฉันไม่ติดแล้วก็แกไม่รอดแน่ฉันจะบินไปดักรอกินแกอยู่ด้านบน
มันเจอตัวพี่เจฟลีแล้วนะครับตัวของมันโคตรใหญ่แล้วก็น่ากลัวมากๆเลยครับอะไรวะเนี่ยโคตรน่ากลัวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
พวกเรามีกวางอะไรวะเนี่ยตัวของมันใหญ่มากๆเลย
โอ้ยมันคือเจ้าบอยกวางปีศาจ
ที่แน่พวกแกทำของพวกฉันพวกแกต้องชดใช้ที่ของพวกแก
นี่แหละจริงโอ้ยพวกมันคือเจ้าบอยกวางปีศาจ
มาดิฉันจะกินพวกแกให้หมดเลย มาดิ
โอ้ยจริง
พวกเราช่วยกันยิงแล้วมันคือกวางอะไรก็ไม่รู้ดูสิตัวเขามันใหญ่มากๆแถมมันยืนสองขาได้ด้วยมาดิฉันจะไปกับพวกแก
โอ้ยมันมาอีกแล้วครับนี่ก็คือครอบครัวของเจ้านกฮูกปีศาจใจกันนะครับ
พวกแกจะต้องตาย
นี่นะยิงอ้ายมันมาเห็นพี่เจฟเลยนะ
เดี๋ยวคนอยู่ตรงนี้ดีนะมาดิฉันจะกินแกแกจะต้องตายฉันจะกินแกฮ่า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 ฉันจะจับไปกินให้หมดเลยไอ้พวกมัน
ไปกัดพี่เจฟเลยแล้วจริง เรียบร้อยโอ้ยดีนะเนี่ยพี่เจฟลีหลุดมาได้นะครับแต่ว่าตอนนี้พี่เจฟลีเริ่มบาดเจ็บหนักแล้วนะครับอะไรวะเนี่ย เอ๊ะแต่ก็ยังมีโดรนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนที่กำลังใช้งานพี่เจฟลีจะต้องรีบหนีออกจากป่าแห่งนี้เร็วที่สุดนะครับ
อยู่นี่ดีเองไอ้พวกมนุษย์ พวกแกจะหนีไปไหนพวกแกต้องมาเป็นอาหารฉันซะ ฉันจะจับพวกแกกิน
บินหาทางออกจากเมืองแห่งนี้กันครับไปทางไหนเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวเจอครับบินอยู่ตรงนี้ เจอมันแล้วโอ้ยอยู่ตรงนี้เหรอ
นี่แน่จะหนีไปไหนมาดิฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยพวกเรายิงมันไอ้นกฮูกตัวนี้แหละที่มันมาบุกเมืองของพวกเรา ยิงมันนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกไม่มีทางหนีจากฉันได้พวกแกจะต้องตายเท่านั้น
โอ้ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยว มันกินโอนตรงนี้ไปจะหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้ยมันโคตรโหดไปเลยนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกำลังบ้าคลั่งนี่นาโอ้เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยละกัน นี่เลยครับ
เนื้อของมนุษย์ช่างอร่อยที่สุดไปเลยเอ๊ะนี่มันคือเครื่องอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว ดูเหมือนว่ามันน่าจะเห็นโดยของพี่เจฟลีนะครับโอเคงั้นพี่เจฟลีหนีไปทางนี้แล้วกันนะครับทุกคน รีบขึ้นไปด้านบนด่วนเลยนะครับก่อนที่มันจะเห็นพี่เจฟลีนะครับโอ้โหมันได้อาละวาดหนักมากเลยไอ้เจ้านกฮูกปีศาจตัวนี้ ไปขึ้นไปด่วนเลยนะครับทุกคน ทีเดียวอะไรเนี่ย มันมาแล้ว
ฉันเจอแกแล้วอยู่นี่เอง
จะช่วยด้วยผมมาเห็นพี่เจฟลีแล้วจี
ฮ่าฮ่าฮ่าแกจะต้องตายวันนี้ฉันจะกินแก
จริงโอ้อะไรวะเนี่ย
มาดิแกไม่รอดแน่แกจะต้องเป็นอาหารของฉันเหลือแกคนสุดท้าย
เนี่ยจริงไปช่วยด้วยตอนนี้พี่เจฟลีไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนอะไรวะเนี่ย
มาดิฉันจะกินแก
จริงโอ้ยหนีไปทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวไม่มีทางหนีครับโอ้ยอะไรวะเนี่ยระเบิดเย้ระเบิดเลยโอ้ยไม่ระเบิดครับไม่มีทางหนีจะต้องวิ่งหนีเท่านั้น
เดี๋ยวนี้ฉันจะกินแกฉันจะกินแก แกไม่มีทางที่เดียวจับมาเนี่ย
มันป่าแล้วมันกัดพี่เจฟเลยละลอยเลยไม่เดี๋ยวตรงนี้มีเครื่องบินนี่นะเจ โอเคขอขึ้นไปหน่อยละกันไปกันครับทุกคน
มาดิแกจะหนีไปไหน
โอ้ยปีนสิปีนโอ้ยปีนไม่ได้นะเจ ดูเหมือนว่าติดไป
ฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่แกไม่มีทางที่จะหนีออกจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนฮ่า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 